ช่วงรอเครื่องซักผ้าดูต้นไม้วนไปนะจ๊ะ นี่กล้วยด่างด่างอะไรไม่รู้นะครับ กล้วยด่าง มีลูกแล้ว นี่ลูกกล้วยด่าง ต้นไม้วนไปเรื่อยๆ ต้นอะไรวะ รับจ้างซักผ้าด้วยนะครับ ใครมีผ้าไหมซักก็เอามาได้เลย คนไหนตื่นสาย บนต้นนี้ด่าง ต้นนี้บนกระดาษไม่ด่าง เรมอนราย ถุงเงินถุงทองหอเงินห่อทอง นี่ นางไหม โอ้นี่นางไหม ใบชมพูล้วนๆเลยนางไหมใบนี้ เหมือน อะไรอะ กระต่าย นางไหม อันนี้อะไรเอ่ย แล้วตัวอันนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย สีชมพูออมชมพู นางไหม ใครเอ่ย อันนี้แมวด่างนะจ๊ะ แมวด่างแมวด่าง <laughs> ไอ้แห้ง <laughs> นี่อีก3ตัวครับแมวสีส้ม แมวกาฟิล แมวสีส้ม แมวเต็มบ้าน มาช่วยกันตากผ้า